สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาครับ แล้วก็ FC ทางสปป.ลาวครับ สบายดี คลิปนี้เป็นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์นะครับ ก็ 5 รอบหลังสุด 5 รอบหลังสุดนี่ชุดเน้นมา 4 รอบเลยนะครับ ชุดเน้นน่ะชุดเน้นมาก ชุดชอบมาก ชุดชอบมากมา 4 รอบเลย ผมก็ว่าถือว่าน่ารักน่ารุ้นพอสมควรนะครับ 5 รอบหลุดไปแค่รอบเดียวนะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับ รอบที่แล้วเด่น 9 มาบนล่างนะครับ วิ่งถ้าใครวิ่งบนรุ่นล่าง 9 ก็เด้งบนล่างนะครับ เจาะ 49 ชุดเน้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ เด่นสุดที่ผมจับได้ผมชอบ 3 ครับผมชอบ 3 นะครับ ชอบ 3 ท่านใดชอบเลขที่ผมวางก็ตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ อย่ากดข้ามนะครับสำหรับหวยลาวพัฒนา วันนี้เด่นสุด 3 ครับ ชุดเต็มครับ เด่นสุด 3 รอง 0 ครับ ชอบ 3 เล่น 3 ชอบ 0 เล่น 0 ครับ ส่วนตัวผมชอบทั้ง 3 ทั้ง 0 ครับ แต่ชอบ 3 มากกว่า 0 นิดนึงครับ 0 1 3 4 0 1 3 4 9 อ่าฮะ0 1 3 4 9 ครับ ก็ชุดเต็มเล่นได้ทั้งลาวพัฒนา 6 ตัวลาวพัฒนา 4 ตัวครับ ผมจะตัดให้เหลือ 6 หางที่ชอบและ 3 หางที่ชอบมากเหมือนเดิมครับ 03 43 03 43 93 19 49 49 มาแล้วมาอีกได้นะ09 โอเคครับ มัด0เข้าไปครับเนาะก็ 3 หางที่ชอบมากก็จะมี 03 19 90 ครับ ครั้งที่แล้วเขาปิด 10 แต้ม โอกาสปิด 10 แต้ม เหมือนครั้งที่แล้วเป็นไปได้ครับ ใครชอบเล่นชุด 10 แต้มอย่างเดียวก็จัดไปนะครับ 0 0 5 5 1 9 2 8 3 7 4 6 ครับ ไม่ต้องเล่นชุดผมก็ได้นะครับ ผมว่าโอกาส 10 แต้มมา 0 หรือไม่ก็กลับเป็นชุด 10 แต้มเหมือนเดิมเป็นไปได้ แต่ผมชอบชุดนี้ครับเนาะก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ 2 ทุ่มเกือบครึ่งวันนี้มาลุ้นผลกันครับ